Come on, come on, come on, come on, baby. ให้คุกกี้ดูแลกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พากันมาหาไส้เบ็ด
ครับคือเก่าแหละครับ
แกง
หาอยู่หากิน
ปลายน้ำล้นชลประทานครับท้ายเอาน้ำให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
น้ำแกง เมื่อนี่ หมู่บ้านกับหลังจากเข้าไปซื้อแหมาแล้วครับกับได้พ่อได้ก้อยพอสมควรเนาะ
มาตามมาเร็ว
เมื่อนี้ก็ได้เขียดน้อยมานี่เงียเขียดจะน่า ได้ สิมาลองเบิ่งเอาบอก คอใหญ่มื่อนี่
ต่อเลยครับพี่น้อง
หมานบ่หมานถ้าเบิ่งกันได้ครับพี่น้อง
ตามมาเลยครับ
รอติดตามนะครับ
Okay. Yeah.
นี่ครับ
เงียเขียด
บาโอกับบาเน่าครับ เพิ่นว่าสิพามา เสียบเบ็ดครับเสียบเบ็ดว่าสิล่อปลาคอเนี่ยจะเป็น
ที่เลยเด้อใส่เงินที่เลย
เนี่ยเขียดจีน่าครับเขาจะมาล่อเป็นเงี้ยร้อยครับเงี้ยร้อยเอามาล่อปลาคอ
ก่อนมากหมู่บ้าน
ปลาคอหรือปลาช่อนล่ะครับที่เขาเอิ้นกันล่ะครับ
ใส่เบิ่งครับ
ติดตามนะครับ
นี่มาใส่ทำซอยกัน
เอาถือไว้ให้แน่นี่
ใส่ซอยกันนะครับพี่น้อง
เขียดที่หน้าคือเขียดอีเมือนเหรอนี่คือเป็นไล่ๆไหม
เจ็ดที่เบื้อนเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ครับมื้อแรกเขาก็สิมาออกมาเบิ่งครับมื้อแรกฝนตกสิคือบ่ดอก
เขียดอีเมือนว่า
มื้อแรกนะครับมื้อแรกเขาสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับเนี่ยเขียดครับ เสียบร้อยครับเสียบร้อย
นะครับวิธีการ
เสียบร้อยครับเสียบร้อยนี่เอาลงนี่เอาลงนี่
นะมุมจะหน่อย เดี๋ยวนะครับ
เอาเสียบขาบ่บ่ได้เสียบหัวบ่
เสียบเพราะอะไรมีแต่ปูน
เสียบหัวให้ขามันลอยตัว
เสียบขา ตัวเป็นสีหมูเนี่ย ที่มีแต่ปูนหินแท้ ว่าดึงไปซะบ่
ครับบรรยากาศเป็นชลประทานครับของ หมู่บ้านครับ ของตัวอำเภอครับ ชลประทานเป็นหม่องแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านครับ
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเฮา ตามวิธี
โอ้เมฆฝนก็ลงไม้แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็ตึกแห2 บาทฝนตกมื้อนี้ใส่เบ็ดสิพอ10 ขั้นบ่เนี่ย ฝนสิห้ามอีกบ่เนี่ยเมฆฝนลงมาอยู่ลงมาอยู่หรอ ฝากติดตามนะครับบ่าวยาวกับบ่าวโอครับ
นี่ครับเบ็ดครับ
แผนกอยู่ซื้อบ่เป็นดอกครับเนี่ย
หาอยู่หากินที่เก่าพี่น้อง มันเขียดอยู่หน้าของแถมมันอยู่ใส่เนาะ เออนี่
มาเด้อ
มายักตัวเนี่ยมา
แฟนครับ
พอถือก่อนนี่เขาใส่
ทางปากหิ้วทางหลายๆหม่องหลายๆบอล ช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มนะครับ
มาครับ
ติดตามนะครับติดช่องนี้ อาจจะบ่มีแกนสามอันไหนแต่มีแต่แบบ หมองห้าหัวห้าห้านะแบบเบิ้งไป แบบ ใครก็บ่มีหยังเบิ้งนะพี่น้อง
บอกไปอีก เสียบขาเลยจะเสียบนั่นมันต้องเสียบขา
เบิ่งปลาคอใหญ่มือเลี้ยง
โอ้ย คือไปฐานนี่ ลุงตำผดตัวนี้
โอ้เมฆฝนลงมาแล้วจะได้ยามบ่เนี่ย
โอ้ยางบูด้วยนี่
พูดแล้วออกมาพูดแล้ว
ยางไปเลยถอดเกลือยางลงไปเลยหู รับไปหยัง
โอ้นูยางเสียน
พี่น้องท้ายเลยพี่น้อง
บาญาหยอดเข่งครับบาญาหยอดเข่งเป็นมาเสียเป็ดครับ บ่ได้ไปต้นหยอดเข่งครับอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบาญาเราลอยมาบ้าน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวก็จะกลับไป แข่งหยอดเข่งให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ โอ้ ครับ
น้ำใสดีเนาะเป็นตาอาบอยู่เนาะ
น้ำไหลครับน้ำค่อนข้างกว้างขวางครับ จะมีปลาขึ้นฝั่งบ่น้องมาแรงนี่
เบ็ดพี่น้อง เบ็ด เนาะ
เราติดตามเด้อครับพี่น้องเราติดตามเด้อ
ผมมันสิกินเจ้าได้ลงมาแชร์โดนไหลเด้อ
แรงมาเสียวมาเบิ่งตักสองตุ่มเสียวมาเบิ่ง เสียวมาเบิ่งว่าสิมีปลากินเบ็ดบ่
มาพ่อมา
อ้าว
ฝากด้วยพี่น้องมาเลี้ยงหิมายามคอยติดตามเหมือนกันไหมครับ
ครับ
สำหรับคลิป
อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยด้วยครับ
หาอยู่หากินใส่เบ็ดมือนี่ก็ฝากไว้สำนีก่อน
ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มให้น้ำในได้ครับเด้อ ครับฝากไว้แค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ